อันนี้ค่ะวันนี้มื้อนี้เราได้รับนะคะการเขาเรียกว่าอะไรวะอนุเคราะห์นะคะจากตัวแทนจะบอกว่าครั้งที่แล้วอ่ะเคยทำคลิป กินส้มตำเขาเอามาให้คืออร่อยมากเราก็เลยขอร้องให้เขาตำอีกนี่จ้ะขอมากอลูกนึงมาเป็นลูกเลยมีอันนี้ด้วยอ่ะเขาเรียกว่าตีนไก่หมูยอผักปลาหมึกกลืนน้ำลายแล้วกูอันนี้เป็นส้มตำไทยมีปลาหมึกด้วยแล้วเขาก็ทอดไก่แบบนี้มาให้ด้วยอ่ะแบบ ต้องขอบคุณมากนะคะพี่แมวนะคะตัวแทนเราเองนะคะอันนี้สามีเขาเป็นคนตำนะตำส้มตำอร่อยมากมึงเอ๋ยคือไม่ไหวแล้วอ่ะส่งรูปมายั่วแล้วแบบบอกรอเลยนะรอด้วยนะส้มตำเขาตำเองนะคะตำปลาร้าคือผู้ชายตำอ่ะ เราก็แบบว่าไม่ได้คิดอะไรเนาะครั้งที่แล้วกินแบบอร่อยมาก แซ่บเหมือนเดิม
Plus
ชอบมากๆนี่นะจ๊ะ
plus plus เฮ้ยเอากระมังไว้ข้าวเจ้าดิอยู่แล้วเร็วด้วย
ช่ำๆนะคะ
อย่าช้า เพชรทอดอะไรมากินนะ
ชอบเลย
โอ้มันไม่รออ่ะ
ไม่รู้ว่ามา
ไม่รอไม่รู้
ไม่ใช่ไม่รอไม่รู้
กินพวกกินฟุ้งอะไรพวกไอ้พวกไอ้เรื่องนั้น
นี่กินส้มตำนี่
เกินถามกูหน่อย
อ๋อ
โอ้โห
เอาหมูยอหน่อยนึงวางน่ารักน่ารักไป
โอ้โห
อะไรอ่ะหิวอ่ะ
ช้อนบิน อันนี้ตำแหละ
ตำไทย เหมือนตำไทยทะเลอ่ะ
ใช่
ต้องกราบขอบพระคุณหนักพี่แมวเลยนะเราบอกไว้ว่าเราอยากกินมากบอกพี่แมวขอจัดหนักเลยไก่ส้มตำผัก ขอบคุณพี่แมวมากจริงๆนะคะอร่อยเหมือนเดิมใช่
บ้านเรา
กาแฟโบราณบ้านเรากากหมู
นี่ครับกากหมู ยอด
เสร็จบอกกูก็หิวแล้วนะ
กินได้ไหม
พี่บินจะเอาอะไร
บ้าเหรอ
ข้าวต้มตำส้มตำ
แยก
คนละท้องกัน
แยกยังไง
ตัวเองชอบกินปลาร้าอย่างเงี้ยเหรอหน้าตามึงเนี่ยไม่ได้
กินพวกแซลมอนเดี๋ยวจากนอร์เวย์
แซลชอนป่ะ
แต่ชอบ
ฉีกเลยนะคะ ปูเค็มอร่อยเนาะ อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะขอบกราบขอบคุณพี่แมวมากเลยนะคะก็ม้าเร็วของเราพี่ปาพี่แก้วเอามาให้ถือมายังไงหมดว่าสองคนนะมีทั้งอันนี้มีทั้งสลัดมีทั้งโอ๊ยเดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อนนะคะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแค่อยากบอกว่าแค่อยากทำคลิปขอบคุณที่เขาทำมาให้เรากินนะคะมื้อนี้จัดหนักจุกๆเลยกินหมดก็หมาไม่รู้แต่เราจะกินให้หมดนะคะไปค่ะบ๊ายบายติดตามใหม่คลิปหน้า